เออเรามีเฮโมฮิมครับ
예. 예.
เฮโมฮิมนี้สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งชาติได้วิจัยเป็นโปรเจกต์ระดับชาติและลงทุนกับการวิจัยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และใช้เวลาวิจัยประมาณ แปด ปี มีทั้งหมอแพทย์แผนเกาหลีนักวิจัยระดับด็อกเตอร์ สิบห้า คนได้เข้ามาวิจัยครับ ตอนนี้เฮโมฮิมได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าที่มียอดส่งออก เป็นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ ทุกคนครับที่เกาหลีเราตั้งแต่ยุคโคเรยอจนถึงปัจจุบัน ตลอดพันปีสินค้าที่ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งก็คือโสมแดงนั่นเองนะครับ หลังจากเกาหลีสถาปนาเป็นสาธารณรัฐเกาหลีโสมแดงก็ไม่เคยหลุดจากอันดับหนึ่งการส่งออกของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลย แต่ว่าโสมแดงก็แพ้เฮโมฮิมนะครับ แต่ไงครับ เอ่อเฮโมฮิมเองก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คนเกาหลีกินมานานแล้วนะครับ เราเอายาแผนเกาหลีมาเป็นเบส ปกติยาแผนเกาหลีใช้เบสเป็นโสม เราเอามาทำนะ แล้วเราก็ เอาตัวที่มีพิษออกไป และในบรรดาสี่อย่างนี้ อันไหนถ้าเพิ่มปริมาณแล้วจะได้ผลที่ดีขึ้น เราทดลองแบบนี้มาประมาณแปดปีกว่าเลยนะครับ บรรพบุรุษของเราได้กินโดยบังเอิญ แต่พอกินแล้วภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้น รู้สึกเหมือนกับว่า สุขภาพนั้นดีขึ้น เหมือนอายุจะ ยืนขึ้นด้วยนะครับ เหมือนมีแรงขึ้น ก็เลยเอามาต้มกินเป็นยาบำรุงทั้งฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงกินทีละชาม เราเลยเอาตรงนี้มาเป็นเบส นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเกาหลี ทีมเทคโนโลยีชีวภาพ ก็ได้วิจัยเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ตอนนี้เราสร้างโรงงานร่วมกับสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเกาหลีแล้วนะครับ หกสิบซองนั้นเคยขายราคาเท่าไหร่ครับ สองหมื่น กว่าบาทครับ เพราะว่าค่าวิจัยก็ลงไปเยอะ กินแล้วได้ผลลัพธ์อีก ก็เลยคิดว่าต่อให้ขายราคา สองหมื่น กว่าบาท แล้วออกข่าวสักครั้งหนึ่ง คนคงจะโทรมาสั่งจนไฟลุกไปเลยนะครับ โทรจนสายไหม้ไปเลยเชียว นะ เฮโมฮิมถูกพัฒนาออกมาแบบนี้ครับ แล้วข่าวก็ออกไปว่ากินแล้วช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็นั่งรอ นั่งเฝ้าโทรศัพท์ทั้งวี่ทั้งวัน แต่โทรศัพท์ไม่ดังครับ นี่คงจะเป็นวิธีของคนเรียนเก่งจะเป็นด็อกเตอร์ เอาแต่วิจัยนะครับ แต่ดูแล้วคงจะเป็นข้อจำกัดของพวกเขาครับ สำหรับคนที่เป็นคนขายอย่างผมนะครับ ภูมิคุ้มกันนี่เราต้องอธิบายครับ ตอนนั้นผมเห็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณู ออกข่าว ผมก็หาทางไปหาเขาครับ เอ่อผอ.ท่านเป็นคริสเตียนตอนสมัยมหาวิทยาลัยท่านได้บรรยายพิเศษหัวข้อไบเบิลกับวิทยาศาสตร์อยู่บ่อยๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์มาพูดเรื่องไบเบิลผมก็เลยได้ฟังสนุกมากเลยล่ะครับ ผมเลยพูดว่าผอ.ครับ ได้ยินว่าทางสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูของคุณพัฒนาของดีๆออกมา ช่วยให้ผมขายได้หน่อยสิพอฟังแล้วท่านก็บอกว่าให้รีบลงไปผมก็เลยรีบลงไปพอได้คุยท่านก็ถามผมว่าคุณขายเก่งใช่ไหมผมก็ตอบไปว่าผมมั่นใจในการขายครับท่าน นี่ ฉันจะแนะนำเจ้าของโรงงานให้นะเขาชื่อประธานคิมชีบงนะ ไปหาเขาแล้วไปบอกเขาหน่อยว่าช่วยรับผิดชอบเรื่องการขายด้วยผมเลยถามไปว่ามีปัญหาอะไรเหรอครับ ผลิตได้ดีสร้างโรงงานผลิตได้ดีแต่ว่าขายไม่ออก ซะงั้นน่ะคุณไปช่วยขายหน่อยโอ้ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมขายให้เองครับมันก็เลยเข้ามาอยู่ในมือผมครับ ก็ลองไปเจอก็ได้เห็นปัญหานะครับ ปัญหาคืออะไรครับ เวลาเขาจะผลิตครั้งหนึ่งนะครับ ต้องผลิต สามพัน เซตปกติถ้าเราสั่งแบบช่วยผลิตสิบกล่องหน่อยเขาก็ไม่ทำให้ไงครับเพราะฉะนั้นจะสั่งครั้งหนึ่งต้องสั่งขั้นต่ำ สามพัน กล่องถ้าจะสั่งก็ผลิต สามพัน กล่อง แต่ว่าเดือนหนึ่งขายได้ไม่ถึงห้าร้อยกล่อง ใครกันซื้อไปมันมีคนที่ซื้อไปนะครับหนึ่งเป็นมะเร็งสองคนรวยสามกลุ่มที่ได้เห็นข่าวเอ่อเรื่องนี้ คนที่มีคุณสมบัติตรงสามข้อนี้เดือนเดือนหนึ่งมีประมาณห้าร้อยคนครับ ที่เหลือต่อให้รู้ก็ไม่ซื้อสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยมีแต่ผู้ป่วยมะเร็งทานอยู่ครับก็เลยขายได้เดือนละห้าร้อยกล่องนะครับ จะ ผลิต สามพัน กล่องขายให้ได้หกเดือนแล้วก็ให้โรงงานพักหกเดือนแล้วค่อย ขายอีกครั้ง ถ้าโรงงานใช้งานแค่ปีละสองครั้งคิดว่าโรงงานนั้นรอดหรือร่วงครับร่วงครับโรงงานกำลังค่อยๆร่วงครับ ผมก็เลยบอกประธานคิมชีบงไปว่า เรามาทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของมวลชนกัน มาทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของมนุษยชาติที่ทุกคนสามารถทานได้ ถ้าจะทำให้ได้แบบนั้นเดือนหนึ่งต้องผลิตให้ได้หนึ่งแสนเซต แล้วมาช่วยคิดต้นทุนหน่อย แต่ว่าตอนนั้นขายได้กี่กล่องนะครับ เขาขายได้ห้าร้อยกล่องแต่บอกให้เขาขายเดือนละหนึ่งแสนกล่อง แล้วพอบอกให้เขาคำนวณต้นทุนเขาก็ขำครับ แต่ผมบอกไปว่าถ้าคุณผลิตหนึ่งแสนกล่องต้นทุนมันจะลดลงไม่ใช่เหรอครับฮะ ก็แค่เอาของที่เคยผลิตในแท้งสองตันเอามาเชื่อมต่อกับแท้งสิบตัน ห้าแท้งถ้าผลิตได้แบบนี้ก็จะผลิตได้ปริมาณมหาศาลเลย แล้วตอนต่อรองนะครับเราต้องแกล้งโง่ครับ นะ มันเป็นแบบนี้นะครับ การผลิตมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เอาหญ้ามาต้มแล้วก็เอาน้ำต้มมาใส่ซองแค่นี้มันยากตรงไหนเขาช็อกไปเลยนี่มันต้องเอามาผสมกันมีอะไรใส่ไปมีเทคโนโลยีอะไรต้นทุนยังไง แต่คนที่ทำก็คือเครื่องไงครับก็แค่เครื่องผลิตเดือนละ หนึ่งแสนเซตปีหนึ่งหนึ่งล้านเซตผมจะคิดค่าเครื่องจักรแบบแบ่งแบบนี้ครับ แบบนี้ราคาลงไม่ลงครับลงสิครับ แล้วผมก็จะให้ค่าไฟค่าอะไรต่างๆที่ทำให้เครื่องจักรมันเดิน เลยบอกให้เขาคำนวณต้นทุนคิดว่าเดือนหนึ่งผลิตได้หนึ่งแสนเซตเดี๋ยวผมช่วยไม่ให้ขาดทุนเองนะครับ ผมจัดการเองคุณน่ะขายได้เดือนละห้าร้อยกล่องต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่ก็ช่วยโรงงานนี้ไม่ได้ ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะบอกว่ารับปากไม่ได้ว่าจะขายได้เดือนละ หนึ่งแสนกล่อง ซึ่งความเป็นไปได้ มีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคิดว่าไม่ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมถามว่าจะยังไงจะไปยังที่ที่มีความเป็นไปได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะยังไงเขาก็พูดว่าไอ้หมอนี่ฉลาดนะ ก็เลยบอกว่ามาลองดูกัน ของที่เคยขาย สองหมื่น กว่าบาทตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับ สามพัน บาทครับ นะเป็นไงครับ ตอนนี้นะครับขายได้ สองแสน กล่อง สามแสน กล่องไม่ใช่แค่ หนึ่งแสน กล่องนะครับ ก็เลย เอ่อ ก็เลยประสบความสำเร็จครับ ทุกคนครับ ของฮิตแบบนี้นะครับใช้สมองของนักวิจัยอย่างเดียวแก้ปัญหาไม่ได้นะครับต้องใช้สมองของนักขายแบบผมลงไปผสมกันมันถึงจะได้ของฮิตแบบนี้ครับ นะ วันนี้คนที่มาที่นี่อยากจะเป็นนักขาย อาชีพนักขายเป็นอาชีพที่น่าอายหรือเป็นอาชีพที่สามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลครับ เราสร้างมูลค่าได้มหาศาลครับ มากกว่าการผลิตมากกว่าการสร้างผลลัพธ์ในการสร้างมูลค่าทางการตลาดมันใหญ่กว่าครับ ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สามไปครั้งที่สี่ครับ และนักขายจะสร้างมูลค่าได้ยังไงล่ะครับ วันนี้จะอธิบายกลไกให้ชัดเจนนะครับ เขาเอาเฮโมฮิมไปกล่องหนึ่ง อะเอาไปให้เพื่อนหรือเอาไปหาน้องหาญาติก็พกมาเพราะว่าอยากจะทำธุรกิจนะครับ ตอนนี้ในใจก็กลัวกันแล้วว่าถ้าแพงจะเป็นยังไง พอเอากล่องวางปุ๊บ คนก็จะตีราคาของเขานะครับ เอ่อ ถ้าประมาณ สามร้อย ห้าร้อย บาท คงช่วยซื้อสักหน่อย ไหนๆก็มาถึงแถวนี้แล้ว แต่ถ้าสัก พันห้า งั้นฟังดูก่อนแล้วค่อยคิดแล้วกัน ถ้า สามพัน ต้องบอกไปเลยว่า ไม่เอาไม่พูด คนก็จะตีราคาในใจครับ อันนี้เรียกว่าราคาที่ผู้บริโภครับรู้ คุณค่าที่รับรู้ แต่ว่า ถ้าเอาเฮโมฮิมหนึ่งกล่องมาวางไว้ แล้วในใจก็คิดว่าถ้าสักพันห้าจะช่วยซื้อ นะ แต่พอบอกว่าสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเป็นคนวิจัย ถ้าที่นี่วิจัยของมันก็ต้องไม่ธรรมดาสิครับ จริงไหมล่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าสักพันแปดจะช่วยซื้อสักหน่อยนะครับ แล้วพอบอกว่าส่งออกเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าโสมแดงอีก นี่มันอะไรเนี่ย มันได้ผลจริงๆ จนขายที่ต่างประเทศได้ ในเกาหลีก็ได้ ถ้าไม่ได้ผลคนจะทานเหรอครับ คงทานแล้วได้ผลจริง แล้วเขาก็เริ่มบวกราคาไปอีกหกร้อย ถ้าสัก สองพันสี่ร้อย ฉันก็ต้องลองซื้อดูหน่อยแล้ว แต่นี่กล่องละเท่าไหร่ครับ สามพัน เหลือเท่าไหร่ครับ สามพัน นะ แต่ว่าวันนั้นก็ปฏิเสธไป ปฏิเสธ แล้วเขาก็กลับไป พออยู่บ้านก็เริ่ม search อินเทอร์เน็ตว่าเฮโมฮิมมันคืออะไร ดียังไง ถ้ามาครั้งหน้าอีกจะปฏิเสธให้ได้สักหน่อย มันต้องมีอะไรถึงจะปฏิเสธได้ แต่ถ้าจะปฏิเสธก็คงต้องศึกษาสักหน่อย จริงไหมล่ะครับ นี่มันไม่ใช่ระดับธรรมดานะครับ งานวิจัยระดับ เอส ซี ไอ มีตั้ง สิบแปด เล่ม เราไม่รู้แล้วว่าวิจัยระดับ เอส ซี ไอ คืออะไร แต่มันคืองานวิจัยระดับโลกเลยนะครับ ถ้ามีงานวิจัยไหนได้ตีพิมพ์ใน เอส ซี ไอ นิตยสารนี้ ทางสายวิทยาศาสตร์เขาจะยอมรับทันที แต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจ้าดังๆ ที่มีชื่อเสียง กลุ่มนี้มีแค่ สองถึงสาม ที่เท่านั้นที่ได้ตีพิมพ์ใน เอส ซี ไอ แต่ว่าที่ตีพิมพ์ไป สิบแปด เล่ม มีแค่เราที่เดียว พอเห็นปุ๊บใจก็ เออ ขายแพงกว่านี้ ก็น่าจะได้นะ เออ จริงไหมล่ะครับ สามพัน บาทนี่ถูกนะ ถ้า สี่พันห้าร้อย ฉันก็ซื้อได้นะ ทำไมนั่นเหรอ ตามซุปเปอร์เขาขายเห็ดซางฮวาง เห็ดหลินจือประมาณ สี่พัน ห้าพัน กันอยู่แล้ว ถ้าราคาประมาณนี้เจ้านี้ดีกว่าเยอะ ถ้าจะกินกินอันนี้ดีกว่านะ จะมีความคิดแบบนี้ครับ ผู้บริโภคนะครับ เขาจะเลือกของราคา สามพัน บาท มากกว่าของ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วผู้บริโภคคนนั้นจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ เขาได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อไหมครับ เท่าไหร่ครับ ฮะ ผู้บริโภคกำไร สองพัน กว่าครับ ทำไมครับ เพราะถ้าราคา สี่พันห้าร้อย ก็ยอมซื้อ เพราะคิดว่าเจ้านี้ดีกว่าไปซื้อเห็ดซางฮวาง เห็ดหลินจือครับ สมัยก่อนเคยซื้อมากิน สี่พันห้าร้อย ฉะนั้นพอซื้อปุ๊บได้กำไร สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้ทางเศรษฐศาสตร์จะเรียกว่าทฤษฎีกำไรของผู้บริโภคนะครับ เข้าใจนะครับ ทำไมคนถึงซื้อของครับ เพราะว่าการที่เอาธนบัตรที่มีอยู่ไปใช้ มันเกิดประโยชน์มากกว่าการที่เราเก็บธนบัตรเอาไว้ ก็เลยซื้อสินค้าเขาพูดกันแบบนี้ครับ วันนี้นักขายคำนี้มันดูดี ใช่ไหมครับ